สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้นะคะทรายจะพาไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางใหม่ๆกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเป็น Product จากร้าน multi-brand ชื่อดังอย่าง Karmart นะคะร้านสีชมพูใหญ่ๆนะคะที่เราจะเห็นเยอะมากๆเลยนะคะใน Karmart เนี่ยนะคะเขาก็จะมีเครื่องสำอางอยู่หลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยทรายจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งแบรนด์ดังของ Karmart นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆนะคะแล้วก็มีคนรู้จักเยอะมากๆเลยตอนแรกทรายก็ไม่คิดหรอกว่าแบบเฮ้ยคนเขาจะรู้จักกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอทรายโพสต์รูปลงไปนะคะที่ Instagram กับที่แฟนเพจนะคะปรากฏว่ามีคนมาแบบ คอมเมนต์ที่จะคุยกันแบบเยอะมากเลยนะคะก็เหมือนแบบเป็นผู้บริโภคอยู่แล้วเป็นคนที่เป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะก็มาแชร์ความคิดเห็นกันว่าอันนี้เป็นยังไงอันนั้นเป็นยังไงก็คือใส่โพสต์รูปอะไรลงไปเขาก็จะพูดถึงตัวนั้นกันนะคะน่ารักมากๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันแบรนด์ที่ชื่อว่า Cathy Doll ค่ะชื่อน่ารักมากๆนะคะ4 Product ที่เขาส่งมาให้ทรายนะคะก็เป็น Product ที่เขาบอกว่าเนี่ยขายดีแล้วแล้วก็อยากจะให้รู้จักกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะคุ้นเคยกับ BB Cream นะคะแต่วันนี้ทรายจะพาไปทำความรู้จักกับ AA Cream ครั้งแรกของทรายเหมือนกันค่ะที่ได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า AA Cream จริงๆนะคะก็จะมี2ตัวนะคะตัวนี้ชื่อ Cathy Doll AA Cream Pretty on the Road นะคะแล้วก็ตัวนี้ชื่อว่า Cathy Doll AA Air Cushion Soft SPF 45 PA บวกบวกบวกนะคะยังไม่หมดค่ะเรารู้จักกับ AA ไปแล้วเราจะต้องรู้จักกับ segment อื่น <laughs> คือตัวนี้นะคะ CC Cream ฝั่งนี้นะคะจะเป็น Cathy Doll Speed White CC Cream SPF 50บวก PA บวกบวกบวกนะคะ และส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น Cathy Doll Speed White CC Powder Pack SPF 40 PA บวกบวกบวกเหมือนกันนะกันแดดเยอะมากเลยแบบเนี้ยคือแบบ เหมือนแบบออกแบบมาเพื่อคนบ้านเราโดยเฉพาะนะคะทรายเองก็ขอข้อมูลจากทางแบรนด์มาแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาที่เรา search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะแบบงงๆว่าแบบเอ๊ะแต่ละแบรนด์เขาคิดกันขึ้นมาเองหรือเปล่าว่าเอ๊ะ AA CC BB นี่มันแตกต่างกันยังไงอันนี้นะคะเราจะพูดถึงในแบรนด์ของ Cathy Doll ว่า AA ของเขา CC ของเขาแตกต่างกันยังไงนะคะเรามาดูกันเขาบอกว่าตัว BB Cream นั้นน่ะต้นกำเนิดมันมาจากเกาหลีใช่ไหมคะเกาหลีเนี่ยเขาเป็นเมืองที่มีอากาศหนาวแล้วก็เป็นเมืองที่ผู้คนต้องทำงานขยันแข่งกันทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องการอะไรที่แบบว่า ปื้ดเดียวจบเร็วๆง่ายๆเขาก็เลยคิดค้นตัว BB Cream ขึ้นมาซึ่งมันก็จะเป็นการรวมกันระหว่าง Makeup Base นะคะแล้วก็รองพื้นแล้วก็กันแดดนะคะผสมอยู่ในอันเดียวกันออกมาเป็น BB Cream แต่ว่าตัว BB Cream เนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะผสมไปด้วย oil นะคะซึ่งจะทำให้คนที่ใช้เนี่ยมีเกิดอาการหน้าเทาบ้างหน้าหมองลงระหว่างวันบ้างสี drop เพี้ยนไปบ้างนะคะซึ่งนั่นเป็นปัญหาของ BB Cream ดังนั้นทาง Cathy Doll นะคะก็เลยคิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอีก2ตัวซึ่งตัวที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของ ตัว BB Cream ที่มองนะคะ ก็คือเขาคิดค้นตัว CC Cream ขึ้นมา CC Cream คือ Control Color Cream นะคะ ซึ่งก็คือออกมาเพื่อที่จะช่วยในการจัดการกับเรื่องเม็ดสีต่างๆนะคะ ก็เอาไว้แก้ปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาในการใช้พวกนี้แล้วมีการหน้า drop ระหว่างวัน หรือแบบดูไม่กระจ่างใสนะคะ จะเหมาะกับการไปเลือกใช้ตัว CC Cream สำหรับตัว AA Cream ของเขาคืออะไร AA Cream ของ Cathy Doll คือ Anti Acne หรือว่า Anti Aging ซึ่งจะรวมกันทั้งสองอย่าง จะมีส่วนผสมของ Tea Tree Oil นะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิว เวลาที่เราใช้นะคะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันเย็น ซึ่งคนที่เป็นสิวเนี่ยมันเหมาะอยู่แล้วกับการที่จะใช้ Product อะไรที่ช่วย cool down ผิวลงมานะคะ เพราะว่าผิวที่เป็นสิวมันจะร้อนระอุใช่ไหมเวลาเราใช้พวก Product พวกนี้เราก็จะต้องใช้อะไรที่แบบช่วยทำให้ผิวมันเย็นลงนะคะ ตัวนี้ก็เลยออกมาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ เราเอานี้ก่อนละกันเพราะมันแปลกนะคะ ยังไม่ค่อยเห็นที่ไหนมาก่อน roller นะคะไซแอบใช้แล้วมันอาจจะดูสกปรกนิดนึง ไม่ได้สกปรกนะคะ คือจริงๆมันเป็นสี BB ที่ติดเข้ามา จริงๆแล้วเขามีเนี่ยค่ะ เห็นไหมมีลูกกลิ้งนะคะ เวลาเรากลิ้งเราก็จะมี ตัวผลิตภัณฑ์ติดออกมานะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยให้กดตรงนี้นะคะ พอกดปุ๊บ ตัวข้างในเนี่ยเขาก็จะปล่อยตัวเนื้อ AA ออกมานะคะ แล้วเราก็ใช้ลูกกลิ้งเนี่ยกลิ้งกลิ้งกลิ้งบนผิวนะคะ เดี๋ยวทรายจะมีที่กลิ้งให้ดูด้วยนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ Product ก็ประมาณนี้เป็นแบบนี้นะคะ ตัว AA ลูกกลิ้งนะคะเขาก็จะมีอยู่ 2 สีด้วยกันค่ะ ก็อันนี้เบอร์ 21 เบอร์ที่ทรายใช้นะคะ ก็เป็นคนที่ผิวใกล้เคียงกับของทรายนะคะ ก็จะใช้เบอร์นี้นะคะ เป็นผิวขาว แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์ 23 นะคะ ใครที่มีผิวออกเหลืองหรือผิวออก 2 สีนะคะ ก็จะต้องใช้เบอร์นั้นนะคะ ก็เขามีอยู่แค่ 2 สีเท่านั้น ในส่วนของ AA Cushion ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรองพื้นที่อยู่ในฟองน้ำนะคะ ก็หน้าตาแบบนี้เหมือน cushion ที่เราเคยเห็นทั่วๆไปนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 สีนะคะ อันนี้คือเบอร์ 21 นะคะสำหรับผิวขาวนะคะ ก็ผิวประมาณทรายก็จะใช้เบอร์นี้นะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 23 นะคะสำหรับผิวอมเหลืองหรือผิว 2 สีอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนของตัว CC Cream ซึ่งเรามี Product มาให้ดูกัน 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือตัว All Day Oil Control Cathy Doll CC Cream ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว Speed White Powder Pack แบบนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแป้งค่ะ เป็นแป้ง ที่เอาไว้แบบหลังจากเราใช้จะใช้ AA หรือ CC BB อะไรก็ตามนะคะ เอาแป้งตัวนี้ตบทับไป คือมันจะช่วยเซตเจ้าตัวเนี่ยค่ะ CC AA นะคะ ให้แบบแน่นติดอยู่กับผิวนะคะใช้แอบลองแล้วเหมือนกันก็รู้สึกว่าแบบชอบนะ จริงๆแล้วแป้งตัวนี้เป็น Product ที่ใส่รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้คาดหวังอะแต่พอเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย <laughs> มันเกินคาดแบบดีแบบที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยปัดขึ้นไปบนหน้าแล้วหน้าแบบ ไม่เป็นคราบแล้วก็ดูแบบ ดูแน่นแน่นแบบ บอกไม่ถูกอะ่ะ คือมันแบบมันเนียนแล้วมันเราเอาแปรงปัดมันไม่เป็นคราบเลย แป้งตัวนี้นะคะเขาก็จะมี 2 สีเหมือนกัน สีที่ทรายใช้ก็คือ 21 สี Light Beige นะคะ ก็จะเหมาะกับคนผิวขาวถึงขาวมากๆนะคะ แต่ว่าสำหรับผิวทรายเนี่ยมันโอเคนะกำลังพอดีเลย แล้วก็สำหรับอีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยเหมาะกับคนผิว 2 สีนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 23 นะคะ Natural Beige ส่วนตัวนี้เนี่ย CC Cream ตัวนี้นะคะ มันคือ Control Color Cream อย่างที่บอกไปนะคะ ก็มี 2 สีเหมือนกัน แต่ว่านี้จะสีแปลกหน่อยจะมีสี Light Beige ซึ่งคือตัวนี้ที่ใช้เอามานะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิว 2 สีนะคะ กับอีกสีนึงเนี่ยเขาทำ ไปอีกแนวนึงเลยค่ะ เขาทำเป็นสีเขียวนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวขาวแล้วก็มีปัญหาเรื่องของรอยแดงนะคะ เมื่อกี้เนี่ยตัว CC เนี่ยเขาเป็นแบบ Cream แล้วก็แป้งนะคะ แต่สำหรับ AA ที่ทรายพูดถึงวันนี้เนี่ยมันมีแบบ cushion กับแบบ Cream ที่เป็น roller แบบนี้นะคะ แล้วสองอันนี้ต่างกันยังไง จากที่ได้ลองแล้วนะคะ ตัว AA ตัว cushion ตัวนี้ค่ะ เขาจะเน้นไปในเรื่องของเทคโนโลยี Air Touch ซึ่งก็คือจะแบบช่วยแบบ มันเหมือนแบบมันบางเบามากจนเหมือนเราไม่ได้ทาอะไรนะคะ คือให้ความเบาความเย็นแบบโล่งสบายนะคะ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ผิวหน้าค่อนข้างดีอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะสามารถใช้ตัวนี้ได้ เพราะว่าความปกปิดเนี่ยมันน้อยกว่าในส่วนของตัว AA Cream ตัว Roller ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้การปกปิดที่ค่อนข้างสูงเลย เดี๋ยวถ้าดูจากในวิดีโอก็คงจะเห็นนะคะว่าแบบผลที่มันเกิดกับบนหน้าทรายทรายว่าตัวนี้มัน work สุดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะซื้อนะคะ ก็คือตัวนี้ แต่นี้คงไม่ต้องซื้อเพราะเรามีแล้ว คือแป้ง CC Speed White Powder Pack ตัวนี้นะคะ เพราะมีความรู้สึกว่า ทรายยังไม่เคยเจอแป้งอะไรที่ใช้กับพวกเนี่ย product แบบนี้นะคะ AA CC BB ทั้งหลายแล้วแบบให้ความรู้สึกว่า มันสามารถเซตตัวพวกนี้ได้โดยที่ไม่ทำให้เกิดคราบขึ้นมานะคะ ก็เลยมารู้สึกประทับใจกับตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็นี่ก็เป็นความคิดเห็นของทรายหลังจากที่ได้ลองใช้มาหมดทุกตัวแล้วนะคะ ว่าทรายมีความรู้สึกพิเศษกับตัวไหน วันนี้นะคะทรายไม่ได้พูดอย่างเดียวทรายมีวิดีโอที่ทรายอัดเอาไว้นะคะ ตอนที่ทดลองใช้เจ้า Product พวกนี้ไว้ให้ดูด้วยนะคะ ว่าเวลาที่อยู่บนหน้าจริงแล้วเนี่ยมันให้ผลอย่างไร
Lately I've been thinking so strangely about the clouds and how they seem to slowly fade away. Yeah. Maybe someday we will find a way to disappear.
Just me and you on silver lining dreams. Oh, how could I survive without your love and the hope you bring? Oh, even when the sky is falling down, I know I have you, and that's all I need. Lately I've been hoping you could stay with me, and I could hold you close till the end of time. Yeah. Maybe someday we will grab some change and run away. But for now I
สำหรับวันนี้นะคะวิดีโอนี้ที่มาอัปเดต Product น่าสนใจของร้าน Karmart ให้ฟังกันกับ Product ของแบรนด์ Cathy Doll นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมช็อป Karmart นะคะ แล้วก็ไปลองเล่นดู วันนี้ทรายต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย